มาไกลนะเนี่ย มาเอาไว้ เดี๋ยวก็รถ ปะ เอาไว้เอาไว้ อย่ากัดกันนะ อืม เฮ้ยอย่ากัดกันนะ อย่านะอย่านะเออ รักกันดีแล้ว เอาไว้ปะเอาไว้ไปหยอดหมัดหยอดหมัดบอกเอาไว้ อืม เออกลับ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 ไปเออดีแล้วไปไปไปบ้านไป ไปพ้นถนนไปอย่ามายืนตรงนี้ไป เฮ้ยเออเอาไปเอาไปไปเออ ไป ไปออกไป พาเราไปหยอดหมัดกับลูกๆอึบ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  อึบไป เดี๋ยวพา ไปหยอดเห็บหมัดก่อนนะครับ เอ้าสมหวังมาจากไหนอีกเนี่ย ฮะ ไปสมหวังก็ สมหวังเต้นมาจากไหนเนี่ย อันนี้ถนนนะเนี่ย ไปเรา เดี๋ยวมีเราเรามีภารกิจสมหวัง ไปเอาไว้เอาไว้ตามมา เดี๋ยวพาสมหวังไปหยอดเห็บหมัดก่อนนะครับ สมหวังมาเรียบร้อยนะครับหนูทดลองตัวแรกครับ <laughs> อันนี้เราจะมาหยอด อ่าเห็บหมัดให้ลูกแมวนะครับ
เห็บหมัดนะคะ
อืมใช่เห็บหมัดเพราะว่าแต่ละตัวนี่มีแน่ๆยิ่งสมหวังยิ่งขนหนาอยู่เกาอยู่
ใช่
นี่ก็อันนี้ก็คือ
ฟันกาดเป็นยานะคะ หยอดเห็บหมัด ขอบคุณคุณเอกก่อนนะคะ ที่ส่งมาให้นะคะ เป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ
ใช่
นี่
เราก็เพิ่งครั้งแรกนะครับเราก็ไม่เป็นเหมือนกันเดี๋ยวจับมาลองแต่เรา
เราต้อง ขออ่านวิธีก่อน
เราดูใน YouTube เรียบร้อยแล้วล่ะครับเดี๋ยวเราเราลองทำตาม
ใช่ ให้พี่สมหวังเทสก่อนนะครับ
อืม ก่อนอื่นต้องเอาปลอกคอออกก่อน
ประกอบก่อนใช่ไหม
อืม หยีหยีอืม ใจเย็น
นี่
ตัวแรกก่อนนะครับ
ตัวแรกก่อนให้พี่สมหวัง
สมหวังแล้วล่ะขนเยอะที่สุด อืม
อ่ะ
อ๋อ
ก็บอกว่า
หมดเลยหมดเลยนี่เลยเห็นตัวหนึ่งแล้วนะวิ่งวิ่งอยู่นะ
หยอด ให้ชิด
อย่าให้มันโดนขนให้แหวกแหวกขนเออ แถวๆนั้นละอย่าให้มันเลียได้
ก็แถวนี้ไง
อืมอืม หมดยัง
หมดแล้ว
เอาให้หมดนะ
อืม
ตรงคอตรงคอท้ายทอย
ไป
อ่ะ ไปสมหวัง เขาบอกว่าห้ามอาบน้ำปกติก็ไม่ได้อาบอ่ะแม่เอาไว้มาแล้ว เมื่อกี้เพื่อนมาหาอีกแล้วนะครับแม่เอาไว้ ก็สรุปแล้วแมวไม่ได้กัดกันนะครับแมว <laughs> แมวก็น่าจะรักกันดีครับ <laughs> ก็ดีแล้วล่ะครับ เอาไม่เอาไว้ก่อนเลยไม่เอาไว้ก็เยอะเหมือนกันนั่นนะ เอาไว้นี่แบบเป็นแมวขี้ระแวงมากเลยลุยๆเอาเด็กๆก่อน
ออกไป
ส้มหล่นเนี่ยอ่านิ่งมากเลยหน้าตาส้มหล่น
เขาบอกว่า
ยังไงสมหวังอาการเป็นยังไง ฮะ สมหวังอาการเป็นยังไงแม่เอาไว้ทำไมกลัวจังเลยนอน
เออไม่เอา
แม่เอาไว้ไม่ได้เอาไปฆ่านะแม่เอาไว้
กลัวทุกอย่าง
มามาแม่เอาไว้
ไม่รู้กลัวอะไร
อืมเขาจะ รักษาให้แม่เอาไว้ เห็นไหมลูกๆนี่เกางอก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 นี่
เกายิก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 
อืม
ไปเสร็จแล้วครับ
อืมแล้วไป นี่ไงเขามาต่อคิวกันแล้วเนี่ยคนอื่นเขายังต้องจองคิวเลยนี่อันนี้ไม่ต้องจองคิวมากเลยเนี่ย อืม
จองคิว จองคิวจองคิวจองคิว
แง่นี่ไง
<laughs>
ตัวนี้
หนูบอกว่าเอาหนูมาทำอะไร
อืม
หนูจะได้ทำเหมือนเพื่อนเหรอคะ ใช่แล้วยังไงพี่สมหวังก็นั่งให้กำลังใจหนูเห็นไหม พี่สมหวังแบบคุมหนูนะพี่สมหวัง
อืมพี่สมหวังว่าทำอะไรคุณสมหวังว่า <laughs> มีพี่สมหวังเนี่ยสุดยอดกว่าเพื่อนเนาะ
ใช่แล้ว
อืมอ้าวฝนจะตกแล้วเราต้องรีบแล้ว ฝนเริ่มจะตกแล้วครับ ตอนตอนนี้เราก็เหลือแต่แม่เอาไว้นะครับเพราะว่าเมื่อกี้ก็เสียไปอันนึงแล้วเนี่ยเพราะว่าแม่เอาไว้กระโดดอ๋อไอ้แม่เอาไว้ อืมสมเป็นแมวจรจริงๆนะแม่เอาไว้เนี่ย ระแวงนะครับขี้ระแวง เขาไม่ได้ทำอะไรหรอกแม่เอาไว้ อ่านั่นแหละอ่าดีมากแม่เอาไว้ วันนี้มีเพื่อนมาหาด้วยใช่ไหมแม่เอาไว้อืม เห็นไหมเดี๋ยวก็ไม่คันแล้วเนี่ย
อ้าว
อ่าเรียบร้อยไหนๆไป อืม
ไม่เอาไว้ถอดคอยาก
<laughs> ไปแล้วไม่เอาไว้
<laughs> ก็เลยไม่ได้ถอดอันนี้เรา
<laughs> ฮะจบจ็อบเรา
เรา
<laughs> ก็ ขอบคุณคุณเอกอีกครั้งนะครับส่งยามาให้ครับ ให้ลูกแมว